บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 2 ปี 2024 สงครามประวัติศาสตร์
บทที่ 3 สำหรับวันที่ 20 เมษายน คศ 2024 ส่องแสงในที่มืด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ความสว่างจะอยู่ท่ามกลางพวกท่านอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดินไปเถิด เพื่อที่ว่าความมืดจะได้ตามท่านไม่ทัน คนที่เดินอยู่ในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตนไปทางไหน ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 35 สงครามจะชนะหรือแพ้ในการรบ เมื่อซาตานแพ้ต่อสงครามการกดขี่ข่มเหง มันก็คิดค้นแผนใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือการประนีประนอม การผสมผสานระหว่างความจริงและเรื่องมุสา ที่ดึงผู้คนนับล้านไปเกี่ยวข้องกับการปลอมปน และความจริงที่ไร้ซึ่งชีวิต เครื่องป้องกันเดียวของเราในสงครามนี้คือ การติดสนิทอยู่กับพระเยซู ผู้เป็นความจริงและชีวิต และพระดำรัสอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ในบทนี้จะศึกษาถึง การต่อสู้เพื่อความจริง การต่อสู้เพื่อพระวจนะของพระเจ้า และการต่อสู้ทางด้านความคิด การต่อสู้เพื่อความจริง ความจริงกับเรื่องมุสา พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 พระเยซูทรงเป็นความจริง ดังนั้นพระองค์จึงเป็นบิดาแห่งความจริงทั้งปวง ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 ทุกสิ่งที่จริง ทุกสิ่งที่เชื่อถือได้ และทุกสิ่งที่เป็นความจริง ล้วนมาจากพระองค์ และความจริงของพระองค์ทำให้เรามีชีวิต ในทางตรงกันข้าม ซาตานเป็นพ่อแห่งการมุสา ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 44 การหลอกลวงทั้งหมด ทุกสิ่งที่เป็นอันตราย ความจริงที่ปลอมปนทั้งหมดมาจากมาร และคำมุสาของมารมอบความตายให้แก่เรา ในการเผชิญหน้ากับศัตรู พระเยซูทรงใช้พระคัมภีร์เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความจริงทั้งปวง ตรัสว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 และบทที่ 21 ข้อ 13 ดังนั้น มารจึงทำงานเพื่อที่จะทำลายพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะด้วยการซ่อนหรือการบิดเบือนพระคำ และมารก็ทำสำเร็จ ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ก็ตาม ผ่านทางคริสตจักรโรมในช่วงยุคกลาง หรือเรียกว่ายุคมืด การเปลี่ยนแปลงของคริสตจักร ข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่า เมื่อข้าพเจ้าไปแล้ว จะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่าน และจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย และจะมีบางคนในหมู่พวกท่านออกมาบิดเบือนความจริง เพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไป กิจการบทที่ 20 ข้อ 29 และ 30 ในขณะที่เปาโลกล่าวอำลาผู้อาวุโสชาวเอเฟซัส ท่านได้แสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาภายในและภายนอก ที่ทางคริสตจักรจะต้องเผชิญในอนาคต กิจการบทที่ 20 ข้อ 29 และ 30 1. สุนัขป่าที่ดุร้าย จากปีค.ศ. 64 ถึงปี 311 คำสั่งเซอร์ดิกาแห่งความอดทน คริสตจักรทุกข์ทรมานจากการกดขี่ข่มเหงที่อำมหิตของอาณาจักรโรม 2. ผู้ที่บิดเบือนความจริง เริ่มต้นในศตวรรษที่ 4 บรรดาผู้ที่ไม่กลับใจถูกนำเข้ามาในคริสตจักร และได้นำลัทธินอกรีตเข้ามารวมกับความจริง ซาตานได้ใช้กลยุทธ์จากภายใน เพื่อล้มล้างความจริง และนำการบูชารูปเคารพและการถือวันอาทิตย์เข้ามาในคริสตจักร รูปปั้นของพระจูปิเตอร์ ซึ่งเป็นพระโรมันบนยอดเขาแคปิโทลินในกรุงโรม ถูกปฏิเสธ และถูกเปลี่ยนเป็นรูปปั้นของเซนต์ปีเตอร์ ตามที่เปาโลได้ทำนายไว้ สิ่งเทียมเท็จเหล่านี้ได้รับการยอมรับ และจะคงอยู่จนถึงวาระสุดท้าย ในท่ามกลางบรรดาผู้ที่ไม่ต้องการรู้ความจริง 2 เทสโลนิกาบทที่ 2 ข้อ 7 ถึง 12 การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการประนีประนอมในเรื่องวันสะบาโต การต่อสู้เพื่อพระวจนะของพระเจ้า หลักประกันในพระคัมภีร์ ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 17 พระคัมภีร์เปิดเผยพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างไม่ผิดเพี้ยน และแสดงให้เห็นแผนการแห่งสวรรค์เพื่อความรอดของมนุษยชาติ ดังนั้น ความปลอดภัยเดียวของเรานั้นอยู่ในพระคัมภีร์ และพบได้ในพระคัมภีร์แต่ละเล่ม แต่ละบท และแต่ละข้อ 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 16 พระคัมภีร์ได้ทำให้เราค้นพบกลยุทธ์ของมาร เรื่องการทรงสร้าง การเกิด ชีวิต ความตาย การฟื้นคืนพระชน และการเป็นคนกลางของพระเยซู การอภัยความบาป เรื่องการเสด็จกลับมา การมีชีวิตนิรันดร์ในโลกใหม่ พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 การอธิบายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่าง ทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อย สดุดีบทที่ 119 ข้อ 130 ถ้าเราปฏิเสธพระคัมภีร์บางส่วน ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการทรงสร้างที่พบในปฐมกาลบทที่ 1 และ 2 เราก็อาจจะปฏิเสธหลักข้อเชื่ออื่นๆที่พระคัมภีร์สอนถึงด้วยเช่นกัน แล้วเราจะมีหลักประกันอะไรในการวางใจส่วนที่เหลือของพระคัมภีร์ การใช้เหตุผลของมนุษย์ มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 25 หากพระเจ้าเป็นผู้ที่ดลใจพระคัมภีร์ ใครจะตีความหมายพระคัมภีร์ได้ 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 20 และยอห์นบทที่ 14 ข้อ 26 แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 14 ตัวอย่างหนึ่งของการใช้เหตุผลของมนุษย์คือ การวิพากษ์วิจารณ์ในระดับที่สูงขึ้น นับตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา ได้มีการเสนอให้มีการตีความพระคัมภีร์แบบเชิงวิชาการ หลักการหลักคือ การปฏิเสธในเรื่องการอัศจรรย์ต่างๆ และคำพยากรณ์ที่ไม่มีความเป็นไปได้ในอนาคต ภายใต้หลักการนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไรจากพระวจนะของพระเจ้า หากเราปฏิเสธฤทธิ์อำนาจและความสามารถในการรับรู้ถึงอนาคตที่รอเราอยู่ ปราศจากความสงสัย เส้นทางที่ศัตรูแนะนำให้เราเหมือนจะเป็นทางที่ถูก แต่ปลายทางนั้นคือความตาย สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 25 ความมืดมนทางจิตวิญญาณได้ครอบคลุมโลกและความมืดมิดอันเลวร้ายของมนุษย์ ความสงสัยและความไม่ซื่อสัตย์ในการตีความพระคัมภีร์ได้เกิดขึ้นในคริสตจักรหลายแห่ง มีผู้คนมากมายที่กำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับความแท้จริงและความจริงของพระคัมภีร์ การใช้เหตุผลและจินตนาการจากจิตใจของมนุษย์กำลังบ่อนทำลายพระวจนะที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า หนังสือศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ได้ยืนหยัดต่อต้านการโจมตีของซาตาน ผู้ซึ่งร่วมมือกับเหล่าคนชั่ว เพื่อทำให้พระลักษณะของพระเจ้าเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนและมืดมน แต่พระเจ้าได้ทรงรักษาหนังสือศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ไว้ด้วยอำนาจอันอัศจรรย์ของพระองค์ ให้เป็นรูปแบบดังปัจจุบัน คือเป็นแผนภูมิหรือหนังสือนำทางให้แก่ครอบครัวของมนุษย์ได้ค้นพบหนทางไปสู่สวรรค์ การต่อสู้ทางด้านความคิด คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 4 มีคำพูดภาษาสเปนได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีคนตาบอดที่แย่เท่ากับคนที่ไม่ต้องการที่จะมองเห็น ซึ่งหมายถึงเป็นการสูเปล่าที่จะชักจูงคนที่ไม่ต้องการที่จะมองเห็นให้มองเห็น ซึ่งก็คือคนที่เจ้าแห่งโลกนี้ได้ทำให้ตาบอด 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 4 บรรดาผู้หลงหายที่ขาดความรู้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจ แต่เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะรู้ มารได้ครอบงำความคิดของพวกเขาด้วยสิ่งมากมาย ที่ปิดกั้นพวกเขาจากการคำนึงถึงความจริงที่สำคัญ นั่นคือในเรื่องความรอดของพวกเขา แต่ไม่มีสักคนที่จำเป็นที่จะคงอยู่ในสภาพแบบนี้ เมื่อความคิดอยู่ในสภาพที่มืดบอดทางจิตวิญญาณ ยังมีแสงสว่างที่จะส่องเข้าไป นั่นคือแสงสว่างหรือพระเยซู ที่จะส่องไปยังความมืด และความมืดก็มิได้มีชัยเหนือแสงนั้น ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 5 ผู้ที่ยอมรับแสงสว่างนี้จะสามารถยกเลิกงานของศัตรูได้ และจะทำให้แสงของพระเยซูส่องออกไปในความมืด ทุกคนที่กำลังเดินบนเส้นทางไปยังสวรรค์จำเป็นต้องมีผู้นำทางที่ไว้ใจได้ เราจะต้องไม่เดินด้วยสติปัญญาของมนุษย์ เป็นสิทธิพิเศษของเราที่จะฟังพระสุรเสียงของพระคริสต์ที่ตรัสกับเราในขณะที่เราเดินบนเส้นทางแห่งชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าทรงเป็นพระดำรัสแห่งปัญญาเสมอ ความปลอดภัยเดียวของเราอยู่ที่การติดตามพระคริสต์อย่างใกล้ชิด การเดินในทางแห่งพระปัญญาของพระเจ้า และฝึกปฏิบัติตามความจริงของพระองค์ เราไม่สามารถรู้การทำงานของซาตานได้ในทันที เราไม่รู้ว่ามารจะวางหลุมพรางไว้ที่ไหน แต่พระเยซูทรงเข้าใจแผนอันแยบยลของศัตรู และพระองค์ทรงสามารถรักษาเท้าของเราให้อยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัยได้